สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ช่องตำนานเล่าว่า ขึ้นชื่อว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ วัตถุมงคลของเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเราคนไทยมาช้านาน เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ กับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ และอภินิหาร ก็ถูกเล่าขาน สืบต่อกันมา จนกลายเป็นตำนาน เล่าว่า สมเด็จสัพพัญญู ท่านพระอาจารย์โพแจ้ง วัดโพแมนตำนานเล่าว่า
ตำ
จอมพลประภาสจารุเสถียร ท่านเป็นประธานเปิดกรุพระสมเด็จบางขุนพรหม ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ท่านได้นำชิ้นส่วนที่แตกหัก ของสมเด็จบางขุนพรหม มามอบให้กับท่านพระอาจารย์โพแจ้ง วัดโพแมนคุณาราม จำนวนมากถึงแปดกระสอบ เพื่อให้จัดสร้างพระเครื่อง ขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้แก่ทหาร และตำรวจตระเวนชายแดน ระหว่างที่จอมพลประภาส ได้นำชิ้นส่วน สมเด็จบางขุนพรหม ที่แตกหัก มาถวายให้กับท่านพระอาจารย์โพแจ้ง ท่านพระอาจารย์โพแจ้ง ซึ่งขณะรับมอบ ยังไม่ทราบว่าเป็นชิ้นส่วนของพระสมเด็จบางขุนพรหม ท่านถึงกับกล่าวว่า ชิ้นส่วนเหล่านี้มีพุทธคุณสูงมาก พิมพ์ของพระสมเด็จพระสัพพัญญู ด้านหน้าเป็นองค์พระพุทธปฏิมาแบบจีน ประทับนั่งปางมารวิชัย บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ในกรอบสี่เหลี่ยม ด้านหลังเรียบแต่บางองค์อาจมีตายางประทับไว้ว่า พระสมเด็จสัพพัญญูรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง วัดโพแมนคุณาราม โดยสีของหมึก มีทั้งม่วงและชมพู สมเด็จสัพพัญญู สร้างเพียงพิมพ์เดียวเท่านั้น พระมหาคณาจารย์จีน ธรรมสมาธิวัดโพแจ้ง ท่านเป็นผู้แตกฉานมหายาน สำเร็จในญาณชั้นสูง กล่าวกันว่า ท่านเป็นผู้สืบทอดตำราวัชรยาน มนตรยานสมบูรณ์ที่สุด นับจากครูบาอาจารย์จากทางทิเบต เมื่อท่านนำมาปลุกเสกพระเครื่องชุดนี้ ก็ปรากฏพุทธคุณมากมาย ในการจัดสร้างนั้น ท่านพระอาจารย์โพแจ้ง ท่านก็ได้นำชิ้นส่วนสมเด็จบางขุนพรหมทั้งหมดมาบดอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับปูนใหม่ ผสมเข้าไปเล็กน้อย เพื่อเป็นตัวประสานใหม่ มวลสารทั้งหมดจัดสร้างพระออกมาได้จำนวนประมาณหมื่นองค์ แต่ท่านอาจารย์โพแจ้งนำเข้าบรรจุเข้ากรุประมาณ เจ็ดพัน องค์ เหลืออีก สามพัน องค์เท่านั้น ที่ถูกนำมาแจกจ่ายแก่ทหารที่ไปราชการสงคราม ด้านประสบการณ์ของพระสมเด็จสัพพัญญูนั้นได้ปรากฏมากมาย ดังมีบันทึกจากลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ที่นำมาเผยแพร่ว่าเขาได้ขับรถขึ้นทางด่วน ทางขึ้นค่อนข้างโค้งมาก และฝนเพิ่งตกลงมาทำให้ถนนลื่น เป็นเหตุทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบลงข้างทาง รถพังยับทั้งคัน คนขับค่อยคลานออกจากซากรถอย่างทุรักทุเล แต่มีอัศจรรย์ใจกล่าวคือ ผู้นั้นไม่มีแม้แต่ร่องรอยที่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย แต่รถคันนี้ได้รับความเสียหายทั้งคัน ต้องขายซากทิ้ง คนขับเล่าว่าน่าจะเป็นเพราะพุทธคุณของสมเด็จสัพพัญญูที่ห้อยอยู่ในคออยู่เพียงองค์เดียว ที่ช่วยชีวิตให้รอดจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ ครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้ว พบกันเวลาต่อไปครับ สวัสดีครับ